พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมมาระโกบทที่ 4 ข้อที่ 39 ถึง 40 บันทึกว่า พระองค์จึงทรงตื่นขึ้นห้ามลม และตรัสแก่ทะเลว่าจงสงบเงียบสิ แล้วลมก็หยุด คลื่นก็สงบเงียบทั่วไป พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า ทำไมเจ้ากลัว เจ้าไม่มีความเชื่อหรือ ข้อคิดจากพระวจนะ เสียงแง่ลบและแง่บวก 1. เสียงแง่ลบก่อให้เกิดคลื่นลมแห่งปัญหา นั่นคือเสียงของความกลัว เสียงของการขาดความเชื่อ เสียงของการขาดความไว้วางใจในพระเจ้า 2. เสียงในแง่บวกทำให้คลื่นลมและปัญหาสงบลง นั่นคือเสียงของพระเจ้า เสียงของพระวจนะ เสียงของความเชื่อ เสียงของความไว้วางใจ เสียงของความหวังใจในพระเจ้า สามารถหยุดคลื่นลมและพายุของปัญหาได้ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ